เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือของ 2 บริษัทยักษ์ใหญ่ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากครับสำหรับบริษัท All Smart International ที่ได้ร่วมกับ Dragon Team BodyguardsThailand เปิดตัวโครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand ที่สุดแห่งการรวมพลังพัฒนาเศรษฐกิจไทยไประดับสากล โดยมุ่งเน้นสร้างคนพัฒนาชีวิตผลิตนวัตกรรมใหม่ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่คุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน ซึ่งเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการผ่าน 10 นโยบาย เพื่อเฟ้นหา 10 ผู้ประกอบการต้นแบบจากทุกภูมิภาค และสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ เพื่อสร้างเครือข่ายที่มั่นคง แข็งแรง เพิ่มฐานลูกค้า ขยายตลาดไปสู่ระดับโลก การันตีด้วยผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ตลอดระยะเวลา 6 ปี และ 4 รางวัลแห่งเกียรติยศ โดยได้มีการทำพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ไปเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา
ครับ ดร.อัครวิทย์รอบรู้นะครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัท All Smart International จำกัดนะครับ เจ้าของโปรเจกต์ All Smart Sustainable Lifestyle Project นะครับ จุดประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะครับ ผมต้องการแถลงข่าว เพื่อจะเปิดตัวโครงการที่ เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมา เราได้รวบรวมเนื้อหาสาระแล้วก็หลายหลายองค์ประกอบนะครับ เพื่อจะก่อเกิดสิ่งที่ดีงาม จนวันนี้ครับผมเราได้มีการพัฒนาในเรื่องของหลักสูตร แล้วในเรื่องของมุมมองทั้ง 3 มุมมองนะครับ หรือว่าเป้ากลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการ 1 คือกลุ่มบุคคลทั่วไป 2 ผู้ประกอบการ 3 นักลงทุนครับผมที่เราจะ สื่อให้เห็นว่าวันนี้นะครับเรามีโปรเจกต์ดีๆ และเรามีสิ่งที่ เหนือกว่าการทำแค่ธุรกิจนะครับ เพื่อมาแบ่งปันเพื่อมาบอกต่อนะครับ เพื่อให้ประชาชน ผู้ประกอบการและนักลงทุนเข้ามาร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมผ่าน 10 นโยบายกับเราครับผมบริษัทออสมานนะครับ สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาในโปรเจกต์ของเรานะครับ มีภาคธุรกิจแล้วก็ภาคสังคม ภาคสังคมเราจะดำเนินการในเรื่องของการขับเคลื่อนงานโดยที่เราไม่หวังผลกำไร 100% แต่ภาคธุรกิจเราจะมีการประกอบอาชีพนะครับ หรือว่าการขับเคลื่อนงานร่วมกันทั้ง 3 กลุ่ม คือ 1 คือกลุ่ม Member ทั่วไป หรือว่าบุคคลทั่วไป 2 กลุ่มผู้ประกอบการหรือว่า Business Owner 3 นะครับ คือกลุ่ม Investor คือกลุ่มนักลงทุน เราจะรวมทั้ง 3 กลุ่ม มาอยู่ด้วยกัน และมาขับเคลื่อนผ่าน 10 นโยบายด้วยกันครับผม โดยที่กลุ่ม member เองเราจะมีในเรื่องของการเปิดเพื่อรับสมัครสมาชิกในราคาหรือว่า 185 บาท เหมือนกับว่า member ท่านไหน หรือว่าบุคคลทั่วไปนะครับที่สนใจมาสมัครสมาชิกนะครับผม 185 บาทเขาจะได้สินค้าที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ที่ได้จากการรวบรวมจากกองทุนของผู้ประกอบการไป 1 ชิ้น และเขาจะได้ member ไป1 member ในส่วนที่ 2 เป็นในส่วนของผู้ประกอบbusiness owner คือผู้ประกอบการเราจะส่งเสริมและจะขับเคลื่อนในกิจการแต่ละกิจการของผู้ประกอบการนั้นๆ ที่เข้ามาร่วม enjoy กับเรานะครับ และเราก็จะมีการขับเคลื่อนงานไปด้วยกันให้ผู้ประกอบการที่ต้องการในสิ่งที่เขาต้องการนะครับผมให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ในส่วนที่ 3 ก็ในเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับ นักธุรกิจท่านไหนหรือว่าบุคคลทั่วไปที่แค่มีแนวคิดที่ตรงคอนเซปต์กับเรานะครับ เราก็จะร่วมลงทุนและบริหารงานด้วยกันนะครับ เพื่อให้ทั้ง 3 กลุ่มเนี่ยประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของแต่ละกลุ่มด้วยกันครับผม โดยมีบริษัท All Smart ผมในฐานะที่เป็นประธานเอง จะร่วมขับเคลื่อนและทำให้ประสบความสำเร็จคือสู่เศรษฐกิจอย่างยั่งยืนนะครับ ส่วนการ service การดูแลก็จะมีท่านประทีปรักบุญมีนะครับ เป็นในเรื่องของการดูแลทั้งทรัพย์สินนะครับ ก็คือทีม Dragon นะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลทั้งผู้ประกอบการ ทั้งบุคคลทั่วไป ทั้งนักลงทุนเอง ให้มีความเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถขับเคลื่อนงานไปสู่คุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนได้อย่างแท้จริงครับผม
สวัสดีครับ ผมพลเอกชนาธิป บุนนาคครับ รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญจากดร.อัครนันท์รอบรู้นะครับ ดร.พัชรินทร์ พูลสวัสดิ์และทีมงานของบริษัท All Smart International จำกัด ร่วมกับ Dragon Security Thailand นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นอีกวันดีอีกวันหนึ่งที่เราได้มาดูแนวคิด การติดอาวุธทางความคิดให้กับประชาชนทั่วไปนักลงทุน และก็ผู้ที่ร่วมกิจกรรมด้วยกันนักพัฒนาทั้งหลายนะครับ สร้างคนพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อ สร้างสังคมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พัฒนาทางด้านเศรษฐกิจด้านสังคมและด้านสิ่งแวดล้อม ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ขอให้กำลังใจกับทางทีมงานรวมทั้งทีม Security นะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในการติดอาวุธทางความคิด และก็ดำรงความมุ่งหมาย ตามที่ตั้งใจไว้ นี่ถือว่าเป็นภาคเอกชนและภาคประชาสังคม โดยไม่มีภาครัฐ เข้ามามีส่วนร่วมปกติเราจะมีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมครับ ตอนนี้เราค่อยๆจัดเล็กๆ และขยายใหญ่ ก็ขอ ความร่วมมือจากสื่อมวลชนนะครับ เราจัดงานเล็กๆที่โนโวเทลแห่งนี้ช่วยกันขยายใหญ่ และต่อไปเมื่อเห็นว่าสามารถดำเนินกิจกรรมไปบรรลุวัตถุประสงค์ ก็จะเชิญชวนทางภาครัฐเข้ามาช่วยสนับสนุนทางดร.อัครวิทย์ และก็ ทางทีมงานของทาง Security นะครับ ก็ขอเชิญผมติดตามชมการ จัดกิจกรรม และก็ติดอาวุธทางความคิด มีการอบรมเชิงปฏิบัติการอะไรต่างๆ จากแนวคิดลงสู่ภาคปฏิบัติ ก็วันนี้ขอให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ขอให้สื่อมวลชนช่วยขยายใหญ่ให้ด้วยนะครับ เราจัดเล็กและขยายใหญ่ให้เป็นที่รู้กันทั่วไป บริษัทเขาเป็น international ชื่อเขาเป็น international นะครับ เราก็จัดแบบทั้ง local และทั้ง international สร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอนาคตด้วยครับ ขอบคุณครับ